ขอยูริไม่ได้เหรอ
อย่า
เอาเริ่มค่ะ
5 4 3 2 1อ่ะต้น
อ่ะ
กูเลย
ก่อน
แม่มันไม่ราบรื่นเลย
มันช็อต feel ไปแล้ว
เอาวันนี้ค่ะกับงานพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้
เอา
ฮะ
งานวันนี้ค่ะเอางานเจมส์เกมกับงานวันนี้เป็นไงบ้างถึงเทศกาลลดราคาแล้ว
แป๊บนึงนะคุณแม่ยังไงนะ
เอาใหม่1 2 3เริ่มใหม่
โอเค
ให้พูดถึงงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
โอเคงานวันนี้นะครับผมเราอยู่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมก็ วันนี้เนี่ยเรามาเปิดงานเนาะ The Greatest Grand Sale 2023 นะครับผมก็เป็นมหากรรมการลดกลางปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วแหละก็เราลดสูงสุดถึง 80% เลยนะครับผมก็ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนถึง 31 กรกฎาคมครับผม
มีอะไรพิเศษพิเศษไหมคะสำหรับงานนี้ค่ะ
แต่ละแบรนด์มีอะไรแบบ
เขาลดเป็นหมื่นแบรนด์เลยนะ
เยอะมากเยอะมากจริงๆจริงๆถ้าถึงวันแล้วมาเดินเล่นจะว่าจะแบ้แถวนี้ก็จะเห็นเซลล์เต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยคือต่อให้ไม่ได้วางแผนมายังไงมาก็ได้
แต่ละคนชอบช้อปปิ้งสินค้าประเภทไหน
ชอบทุกอย่าง คือเอาจริงๆนะ เราเรียกว่าการช้อปปิ้งมันคือการแบบ therapy ปะการแบบผ่อนคลายแล้วการคุยอย่างเงี้ยก็เราเครียดเราทำงานมาตลอดก็นัดเพื่อน นัดแพทนัดเจมาด้วยกัน
ยิ่งเป็นของเซลล์คือห้ามพลาดเลยใช่ไหม
อุ้ยคุณแม่ของเซลล์มันก็สะใจอยู่แล้ว
ช็อปไปแล้วก็ยิ้มไปว่าแบบเออราคามันดี
มันตบปากอะนึกออกปะพอมันเซลล์แล้วมันแบบมันดีกว่าที่เราคิดมันตบปากว่ามันแบบถูกต้องใช่
มันต้อง
ตบปากเลย
ตบปาก
ตบเข่าชา
ใช่
แล้วอย่างเจมส์ชอบอะไรเจมส์ชอบอะไร
ชอบพี่ได้ไหมอันแน่
เอาละ
โอเคดี
มาเริ่ม
ไม่
น้องตอบต้องชอบพี่
ผมว่าผมชอบช่วงนี้ผมอ่ะไม่ได้ช็อปมานานมากแล้วนะแบบคือเหมือนเราไปโฟกัสที่อื่นอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยได้ช็อปคือรู้สึกว่าถ้ากลับมาช็อปรอบนี้ก็คือจะซื้อทุกอย่างเลยตั้งแต่เสื้อกางเกงรองเท้าเข็มขัด accessory สร้อย
แต่เราคิดว่าพวกโซน kitchen ก็เหมาะกับ you เพราะว่าตอนนี้ you แบบเป็นเชฟแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือช่วงนี้ก็อินเครื่องครัวครับผมคือแบบที่หายไปสักพักหนึ่งไม่ค่อยได้แต่งตัวเนี่ยเพราะว่าไปซื้ออุปกรณ์ครัวจนเงินมันหมดไง อุปกรณ์ครัวมันก็จะแพงกว่าเสื้อผ้าประมาณหนึ่งเลยนะ
แต่ปกติเราเป็นสายแฟร์นะเจม
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวกลับมานะ
เขายังไม่ทิ้งไลน์ค่ะ
เข้าครัวนานไปหน่อย
อยากจะให้แนะนำว่าถ้าคนจะมาช็อปต้องเตรียมตัวมายังไงบ้างต้องเตรียมอะไรมาบ้าง
ผมว่าไม่ต้องเตรียมเลยครับคือแบบเตรียมใจก็พอแล้วครับผมว่าแบบคือพอมันเป็นของเซลล์เนาะคือ หนึ่งคือแบบ ผมว่ามันสามารถซื้อของได้มากขึ้นจากปกติในราคา 1,000 บาทเราอาจจะซื้อได้ 1 ตัว อันนี้ 1,000 บาทเราอาจจะซื้อได้ 3 ตัวมันทำให้เรารู้สึกว่าเราช็อปแล้วสนุกขึ้นมันมีความวาไรตี้มากขึ้น เพราะฉะนั้นผมว่าแค่เตรียมใจมาช็อปเตรียมใจมา enjoy กับมันก็โอเคแล้วครับ
แค่ฝากสักหน่อยละกันโปรดีดีลดีที่เซ็นทรัล
ฝั่งนี้เชียร์แรงมาก
ขอไปส่งโมงค่ะ
แป๊บนึงคนที่เครียดคือหลินนะแล้วกูอะหรืออะไรอ่ะ
เอาละ
แพทก่อน
จริงๆ โปรดีๆ แบบนี้เซ็นทรัลก็จะจัดตลอด จริงๆเซ็นทรัลเนี่ยจะมีโปรที่ดีตลอดไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนเขามีเสมอเลย มันคุ้มค่าอยู่แล้วกับการที่เรา มาสละเวลาอันความสุขที่นี่ ฉะนั้น เรียนเชิญนะคะที่เซ็นทรัลค่ะ
อาหลินค่ะ
ใช่แล้วก็จะมาคนเดียวหรือมากับเพื่อนหลินว่ายังไงก็ได้ความสุขกลับไปแน่นอนอะเนาะทุกคนมันแบบชอบช้อปปิ้งชอบซื้อของแล้วของที่เราซื้อมันเซลล์อีก กลายเป็นว่าแทนที่เราจะซื้อได้แบบอ่ะ สองสามตัวกลายเป็นเราซื้อได้เยอะกว่านั้นอาจจะซื้อไปฝากก็ได้
จริงๆ
ลองแค่แบบ เตรียมแรงมาเดินเพราะว่าห้างมันใหญ่มาก
ใช่ จะให้ตัวเองหรือให้คนอื่นมีค่าเสมอ
เจมส์คะ
ย้ำอีกทีจ้ะ
ดีๆแบบนี้ผมใช่ดีๆวันไหนถึงวันไหน
ครับผม ก็ The Greatest Grand Sale นะครับผมมหากรรมการเซลล์ที่ใหญ่มากๆก็ มีให้ช็อปนะครับผม 2 เดือนเต็มๆด้วยกันนะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนะครับจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมยังไงก็มาช้อปปิ้งด้วยกันครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเจอกัน
Welcome to Star Society.